เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
ปกติ
นะคะ
เขาเหมือนสอนเด็กให้มีวิชาความรู้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คืออาจารย์เนี่ยคิดว่า ทางด้านสังคมนะทางสันติอโศกเนี่ยเขาทำได้ประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของแอปพลิเคชันเลยอะคือมีภาคปฏิบัติเนี่ยชัดเจนเลยโดยเฉพาะเรื่องมังสวิรัติเนี่ยอาจารย์ว่าเขาประสบความสำเร็จมากมานานแล้วอ่ะเขาสามารถมีเครือข่ายนะไปทั่วเลย
เขาจะปลูกเองกินเองนี่ทำนาเองนะ
ใช่ไหม แล้วก็ทำนา
ตั้งแต่ไถแต่ดำเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมไถนาดำนาแล้วมีคนเท่าไหร่เนี่ย เด็กๆอย่างหนูอะที่ไปอยู่อะ
อืม เด็กใช่ไหมคะก็แล้วแต่ที่แต่ของหนูมีประมาณ40กว่าคน
40กว่าคนที่กินนอนที่นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินนอนที่นู่นเลย
เป็นเด็กนักเรียนที่เหลือก็เป็นพวกผู้ใหญ่พระอะไรพวกเนี้ยค่ะ
จะมีเนาะมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนมีผู้ใหญ่มีเด็กสมณะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เอ๊ะอยู่อำเภออะไรนะนครปฐมเนี่ย
อยู่อำเภอเมือง
อยู่
พระปฐม
อยู่พระประโทน
ฮะ
พระประโทนค่ะ
พระประโทน
อยู่เส้นบ้านแถว
อาจารย์ผมขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บนึง
ค่ะได้ได้ได้เอาเลย
ครับเดี๋ยวพี่เสร็จแล้วก็เรียกผมได้เดี๋ยวผมเตรียมแพ็คกระเป๋ากัน
อาจารย์จะไปไหนคะเนี่ย
ผมจะไปภูเก็ตครับ
ทีมงานคุณแหวนของเราจะต้องเดินทางไปภูเก็ตเขาก็ ช่วยอาจารย์ครึ่งเดือนทำงานของตัวเองอีกครึ่งเดือน
อ๋ออาจารย์ไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะอาจารย์
ทำงานเขาส่วนตัว
ธรรมดาเนี่ยอาจารย์
ต้องเขียน
นี่อาจารย์มาติดล็อกดาวน์ที่นี่ไง ติดเรื่องโควิดธรรมดาอาจารย์เนี่ยไปอยู่อังกฤษแล้ว ธรรมดามาแค่3 เดือนครึ่ง นี่ก็ธรรมะจัดสรรอีก <laughs> ทำให้มีโอกาสเนี่ยได้อยู่นี่6 เดือนนี่อยู่ครึ่งปีเข้าเดือนที่7ละ เข้าเดือนที่7ทำให้มีโอกาสเนี่ยได้ทำงานเนี่ยในส่วนนี้ได้ไปออกเจาะใจอะไรต่ออะไรพวกนี้
นี่พอวันนี้เขาให้เขามาเรียนรู้อย่างเงี้ย
ต้องเอาน้ำให้เตรียมน้ำให้น้ำเอาน้ำให้กับแขกเนาะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรายังเป็นแค่ จุดเริ่มต้นน่ะ จุดเริ่มต้น ของการทำงานที่ใหญ่มาก ที่ใหญ่มาก ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องพยายามทำให้มันชัดเจนให้กับคนไทย นะคะมันก็ชาวโลกด้วยแหละก็คือว่าคอนเซปต์ในเรื่องเป้าหมายชีวิตมันต้องชัดเจน มันต้องชัดเจนในเรื่องเป้าหมาย ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่อาจารย์เนี่ยจะต้องใช้คำว่านิพพาน ทำให้คำว่านิพพานเนี่ยมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วเลาะเอาความเข้าใจผิดเก่าๆเนี่ยออกไปว่านิพพานเป็นเรื่องยาก ซึ่งแค่นี้เองเนี่ยโอ้โหนี่มันก็ยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา เพราะว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจผิดมานาน นะคะ อย่างเหมือนกันในขณะที่สันติอโศกเนี่ยเขามีส่วนภาคปฏิบัติในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องการรักษาศีล แต่เรื่องของการเป่าประกาศเรื่องนิพพานก็ยังไม่ได้จะเป็นเรื่องเด่นใช่ไหม อันนี้เขา
คนอื่นต่อท่าน
มุ่งเน้นในการที่จะเอาตัวกายเนี่ยให้รอด แต่ก็ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในร่องแห่งธรรม เพียงแต่ว่าเรื่องอะไรอะ เรื่องนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตเนี่ย นะคะ มันยังไม่ใช่เรื่องเด่นของเขา ซึ่งต่างจากของอาจารย์นะ หนูฟังให้ดีนะ ต่างจากของอาจารย์เนี่ยในแง่ว่า ภาคปฏิบัติ มันมีอยู่แต่ว่าสิ่งแรกเอาสิ่งแรกที่เราจะต้องเอาให้มันชัดเจน ให้ชาวโลกให้คนไทยรู้ชัดเจนก็คือว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะกลับบ้านเดิมไปนิพพาน เรามาจากนิพพานเราต้องกลับไปนิพพาน นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้อง คือมีคนกลุ่มหนึ่งอะที่รู้ว่านิพพานคือการไม่ต้องมาเกิดใช่ไหม มันก็ถูกแต่ถูกเรียกว่าเสี้ยวเดียวไง ถูกในส่วนหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือนิพพานคืออะไร คือถ้าใครมาถามอาจารย์เนี่ยวันนั้นเนี่ยเจาะใจเนี่ยเสียดายว่าเวลา
ไม่ได้พูดต่อ
มันก็เลยแฮงอยู่ตรงนั้นนะ มันเนี่ย
มันค้างอยู่
ค้างอยู่ทำให้คนเนี่ยเกิดอารมณ์ค้างเติ่ง อาจารย์ก็ยังมีเจอรี่เข้านะว่า ที่จริงอาจารย์เพียงต้องการพูดว่า
วันนี้ได้ดูไหม
นิพพานคือผัสสะบริสุทธิ์เท่านั้นเองอ่ะแล้วให้คนไปค้นผัสสะบริสุทธิ์คืออะไรต่อไป
ได้ดู
แต่เวลาตรงคุณดูก็เลยมาเบรกว่าเวลามันไม่มี
แต่อาจารย์ก็พูดคลิปออก
ทีนี้
YouTube อีก
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่มันก็มันก็เปิดทางว่า
ถ้าฟังอันนั้นนะคะถ้าเรา
ถ้ามี
สนใจ
feedback มากพอ ถ้ามี demand มากพอบอกว่าขอให้เจาะใจเนี่ยนะจัด เรื่องให้อาจารย์สุภวรรณกลับมาพูดเรื่องนิพพานต่อได้ไหม
สภาวะนิพพาน
นะคะ เพราะว่ามีแต่คนถามเรื่องนิพพานเนี่ยเยอะเลยอะในนั้นน่ะว่าคืออะไร แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาพูด คือถ้าจะเอาเวอร์ชันเนี่ยสั้นๆก็คือนิพพานคือผัสสะบริสุทธิ์จบ แล้วอยู่ก็ต้องไปทำเอง ซึ่งตรงนี้ไงมันเป็นจุดเด่นเนี่ยของอาจารย์ในแง่ที่ว่ามันมีภาคปฏิบัติอยู่ในตัว ในขณะที่คำว่านิพพานไม่มี
ใช่ไหม
นิพพานเนี่ยฟังแล้วเนี่ย แล้วยังไงต่อคือฟังแล้วคนจะคิดว่ายาก แล้วถ้ายิ่งถ้าใครเคยไปวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะวาดภาพจินตนาการว่านิพพานเนี่ยเป็นเรื่องต้องมีอะไรวิ้ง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 สวยงาม นะเมืองที่ทำด้วยแก้วด้วยเพชรด้วย นิลจินดาอะไร จะไม่มีใครกล้าคิดว่านิพพานคือความว่างที่มันไม่มีอะไรเพราะมีคนพูดในนั้นนะบอกว่างอะไร พระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้ทั้งที่ท่านพูดชัดเจนเลยนิพพานังปรมังศูนย์อย่าง ศูนย์อย่างนิพพานังคือศูนย์นิพพานังเป็นศูนย์คุณจะแปลยังไงก็ได้
อืม
ฉะนั้นคนเข้าใจผิดเรื่องนิพพานเยอะเยอะมากในเมือ้งไทย
คนไม่รู ไม่รู้ซะ
แล้วสำหรับผู้หญิงแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งมาแตะเรื่องนิพพานเนี่ยก็คือเรื่องหาเหาใส่หัว คือถ้าเราไม่รู้จริงถ้าเราไม่รู้จริงเราจะไม่พูดเราจะไม่แตะ มันไม่พูดอยู่แล้วอะถ้าเราไม่รู้จริงเราจะไปยุ่งอะไรทำไมคือทำบุญไปสวรรค์ไม่ดีกว่าเหรอมายุ่งเรื่องนี้ทำไม ใช่ไหมฉะนั้น สาเหตุที่เรากล้าพูดเพราะว่า เราต้องรู้ว่านิพพานคืออะไร แล้วต้องผ่านการพิสูจน์เพราะอาจารย์นี้ไม่ใช่จบป.4 อาจารย์จบธรรมศาสตร์อาจารย์ใช้เหตุผลเป็น นะคะ ฉะนั้นก่อนที่จะออกมาเนี่ยว่าพูดอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องชัวร์ ต้องอ่านเรื่องอวดอุตริก่อน นะคะเราจะต้องมั่นใจแบบไม่ใช่ 100% ต้องมั่นใจเนี่ยนะ 1,000,000% เพราะไม่มีปัญญาชนคนไหนต้องการให้ใครเหยียบเรา เราก็มีอีโก้ของเราเนาะปัญญาชนเนาะ
โอ้โหสุดยอด
นะหนูมีอีโก้ไหมลูก
สุดยอด
มี ทำไมจะไม่มีอีโก้มีทั้งนั้นแหละ นะคะ ฉะนั้นมันไม่มีปัญญาชนคนไหนหรอกยิ่งเป็นปัญญาชนนะคือถ้าคนไม่มีสถานะทางสังคมถูกเหยียบเนี่ยเขาชินไง เขาชินถูกต่อการถูกดูถูกแต่ถ้าปัญญาชนเนี่ยถูกดูถูกเนี่ยอาจจะเป็นสงครามได้ เป็นสงครามเลยล่ะ จะไม่มีใครยอมเสียหน้าเสียอะไรแต่ละฉะนั้นเราก็มีส่วนนั้นแต่ทำไมเราจึงทำ มันเป็นพลังจากข้างในซึ่งตอนนั้นเราทำเนี่ยคือข้างในข้างบนเนี่ยเขาก็ผลักดันเราอยู่ด้วยแต่เราไม่รู้มันที่จริงสับสนมากนะมันก็แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีสิ่งนั้นมีนิพพานเป็นที่พึ่งไง เราถึงแก้ปัญหาได้ทุกครั้งเราถึงลุกขึ้นได้ทุกครั้ง ฉะนั้นมาถึงตอนนี้มันแก่แล้วล่ะเราถึงมามองย้อนกลับเนี่ยถึงรู้ว่าอ๋อนี่มันเป็น soul plan soul plan อยู่ในเรื่องก่อนอวิชชามันเป็น soul plan ของเราหนึ่ง แล้วก็เป็นโพยงานด้วยที่เราทำร่วมกับข้างบน เราเพิ่งมากล้าพูดเพราะเนี่ยท่านถึงจับมือเขียนเรื่องก่อนอวิชชาเหมือนกัน จับมือให้เขียนนะก่อนอวิชชานี่ไม่ใช่เรื่องความต้องการ นะ ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้พระเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยฉะนั้นทุกอย่าง มันเป็นแผนฉะนั้นตรงนี้เป็นงานใหญ่มาก ซึ่งในเมืองไทย ไม่ชอบให้ใครเด่น ลักษณะนะคะโดยเฉพ
แล้วก็จะมันทุกคนมันมีเรื่องนี้ไง
าะมาจับเรื่องนิพพาน มันจะไปเหยียบขาของคนที่เขาควรที่จะทำเรื่องนี้
ในวงการศาสนาเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะที่ธรรมะนี่จะขยาย
ใช่ ใช่ แต่ตรงนี้นะถ้าถามณโมเมนต์นี้นะว่าอาจารย์กลัวไหมอาจารย์ก็ต้องบอกว่าไม่กลัว คือถ้าตราบใดที่เราเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้เราเอาความว่างเป็นที่พึ่งได้ อาจารย์ก็ไม่กลัว สิ่งที่น่าอะไรอ่ะ สิ่งที่น่าเศร้าอ่ะนะ สำหรับสังคมไทยเนี่ยก็คือว่า ใช้เหตุผลไม่เป็น เขาใช้เป็นแต่อารมณ์
ยอมไม่ได้
ไม่ใช่ ตรงนี้เห็นไหมก็ยังเข้าใจยากเป็นเพราะอาจารย์เนี่ยอยู่ที่นู่น อาจารย์เนี่ยสอนฝรั่งก่อนที่จะสอนคนไทยถ้าสอนฝรั่งเนี่ยถ้าเราไม่มีเหตุผลแน่นเนี่ยนะ เราไม่รอดคือทุกอย่างมันต้องเป็นเหตุเป็นผล มันต้องพิสูจน์ได้นี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์หนูฟังรู้เรื่องไหม ฟังพอรู้เรื่องนะใช่ไหม
พอเข้าใจอยู่ค่ะ
แต่คนไทยเราเนี่ย เหตุผลเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจ เขาคิดว่า ถ้าฉันไม่ชอบตรงนี้คือถูกต้อง
เออ
ถ้าฉันโกรธถ้าฉันเนี่ยนะ ไม่ถูกใจสิ่งที่เขาพูด ฉันไม่ชอบหน้าเขา เสอะผู้หญิงฆราวาสแหมจะมาพูดเรื่องนิพพานพวกนี้คืออารมณ์ทั้งนั้นนี่ไม่ใช่เหตุผล อันนี้ไม่ใช่เหตุผล นี่คือการใช้อารมณ์แต่คนไทยก็ไม่เข้าใจแต่นี่แหละคือลักษณะของคนไทยที่เอาอารมณ์เนี่ยมาสาดกัน แล้วคนหมู่มากเป็นกลุ่มขนโค ขนโคนี่เข้าใจไหมผู้เจ้าพูด
คนส่วนน้อย
ขนโคกับเขาโครู้จักไหมลูก พระเจ้าบอกว่าคนโง่ในโลกนี้มีจำนวนเท่าขนโค คนฉลาดในโลกนี้มีจำนวนเท่าเขาโค เขาโคมีกี่เขาลูก
สอง
สอง ฉะนั้นคนโง่กับคนฉลาดในโลกนี้ไหนมากน้อยกว่ากัน
อืม
คนอะไรที่เป็นที่เยอะๆอ่ะ
คนโง่มากหรือว่าคนฉลาดมาก
คนโง่มาก
คน คนโง่มาก
เนี่ยพอคนโง่เนี่ยมันมากกว่าแล้วพอเอาอารมณ์มาสาดกันน่ะมันเหมือนไฟลามทุ่ง เหมือนไฟลามทุ่ง เข้าใจไหม นะคะเหมือนกับเขมรสมัยโน้นนะเขมรแดงเนี่ยคืออันนี้เราไม่ได้พูดในลักษณะเรียกว่าดูถูกนะพวกกรรมกรชาวนา แต่ว่ากลุ่มคนที่การศึกษาน้อยเขาจะใช้เหตุผลไม่เป็น ใช้อารมณ์เป็น ฉะนั้นใน เนื่องจากพวกเขาถูกกดขี่เนี่ยมานานมาเยอะเลยมานานแสนนาน พอมาถึงจุดที่คนเอาอาวุธมาใส่มือเขาอาวุธหมายถึงอำนาจ
คือว่าเขาไม่ฟังอะไรเลยนะ
เขาไม่เข้าใจว่าฉันมีอำนาจอยู่ในมือ แล้วก็ถูกกระทำมาเยอะนี่คือสาเหตุที่เขมร
หมดนะ
สามารถฆ่าคนได้ถึง2 ล้านคน
วิตวนแสลงเอาในเห็นโอ้เวนเอาไป
ตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็น testimony เลยว่า คนโง่ในโลกนี้คือน่ากลัวนะคือถ้าเราเอาอำนาจเนี่ยไปใส่ในมือของคนหมู่มากซึ่งยังเป็นกลุ่มขนโคเนี่ยอันตราย อันตราย และนี่คือสิ่งที่ เป็นอยู่ในสังคมไทย นะแม้กระทั่งคนมีการศึกษานะ ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เหตุผลเป็นกันทุกคนไม่ใช่ แต่จะใช้อารมณ์เก่งเพราะว่าเป็นผลพวงจากการดูละคร นะคะที่ละครไทย ซึ่งมันไม่เปลี่ยนแปลงมาในช่วง 40-50 ปี นะคะตรงนั้นน่ะคือการเนี่ยล้างสมองคือการบ่มเพาะ ลักษณะนิสัยของคนไทยที่ถนัดในการใช้อารมณ์พอเห็นใครเนี่ยด่าใครเนี่ยโอ้เขาด่าคนกันเยอะๆเราก็ด่าตามเขาเป็นหางเสียงให้เขานี่คือลักษณะของคนไทยแล้วนี่คือสาเหตุที่การเมืองไทยเนี่ยมันไปไม่รอด ก็เพราะเรื่องนี้ นะคะฉะนั้นถ้ากลับมาพูดเรื่องของอาจารย์เนี่ยในอนาคตเนี่ยอาจารย์บอกลูกศิษย์มานานแล้วล่ะว่า อาจารย์ศุภวรรณนะคะอาจจะโดนถูกใครเอาอุจจาระมาปา ซึ่งในยุคนี้กับโซเชียลมีเดียมันทำได้ง่ายมากง่ายมากเลย ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยก็เลยบอกว่า พวกลูกศิษย์นะจะพึ่งศุภวรรณไม่ได้นะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันแค่ปูตัวเปลือกมันทำลายกันได้แล้วทำลายกันได้ง่ายๆด้วย โดยการใช้อารมณ์เนี่ยด่าตามหางเสียงเขาโดยเฉพาะถ้ามีเนี่ย คนที่มีชื่อเสียงแต่เขาไม่ชอบเราเขาก็พอเขาเริ่มปุ๊บ มันไฟลามทุ่งได้ แต่อาจารย์ก็ยังไม่กลัว ฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์เนี่ยจะต้อง ทำให้เกิดกับลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยก็คือว่า ให้เขาสามารถพึ่งนิพพานได้อย่างแท้จริง ให้เขาสามารถ พึ่งความว่าง ต้องให้เขาสามารถเนี่ยเอาเจอรี่ที่มาทำร้ายเขาเนี่ยออกไปแล้วก็เห็นความว่างเห็นนิพพานเขาต้องพึ่งของจริง ต้องพึ่งนิพพาน ยังไม่ใช่พึ่งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกเองว่าไม่ต้องไปพึ่งแม้กระทั่งท่าน พึ่งนิพพานพึ่งความว่าง ตรงนั้นน่ะไปรอด
เป็นของกลางๆเนาะ
ไปรอดใช่ถ้าใครพึ่งส่วนนี้ได้ไปรอด ฉะนั้นแม้สุภวรรณจะย่อยยับเพราะว่าชื่อเสียงถูกทำลาย จากกลุ่มคนที่เขา ไม่ถูกโฉลกกับเรา นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ถึงไม่กลัวไง คือถ้ากลัวนะของพวกนี้ไม่ออกมาหรอกก่อนอวิชชาออกไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่ได้เด็ดขาดเลย เนี่ยมีคนเริ่มด่าในเจาะใจไม่อยู่หรือว่าคลิปอื่นมั้งตอนนี้เนี่ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเพราะว่ามันเยอะเพราะคลิปเราเยอะแล้วคนก็ไปอ่านคลิปดูคลิปโน้นคลิปนี้แล้วก็เขียนเข้าไป คนหนึ่งก็ด่าเราเนี่ยเนี่ยหามานานแล้วเนี่ยคนที่เนี่ยพูดเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยหามานานแล้วคือเขาพูดอย่างเสียดสี
พูดอย่างนั้นแหละคน
พูดอย่างเสียดสี
เรานะมันจะต้องมีสภาวะกลางๆนะ
นะแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ว่าใครก็ต้องเข้าถึง
ใช่ฉะนั้น อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับอาจารย์
อืม
คือถ้าเราต้องการที่จะทำงานนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับศึกพวกนี้ ที่จะรับศึกพวกนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวลูกศิษย์เนี่ยก็คือว่าทุกคนจะต้อง มีอาวุธอันนั้นคือสติปัฏฐาน อาวุธอันนั้นคือวิปัสสนาคือพาตัวใจกลับบ้านคือจะต้องทำเป็น จะต้องทำเป็น เราไม่ใช่แค่ทำเป็นทำเป็นถึงขณะที่เรียกว่า เข้าถึงฐานที่สี่สามารถ เอานิพพานเป็นที่พึ่งได้เอาวิมุตติสุขเอาความว่างเป็นที่พึ่งได้จึงจะปลอดภัย
กำลังตรงนั้นต้องแก่งพอ
ซึ่งกลุ่มนี้เริ่มมีอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทีมงานของอาจารย์เนี่ยเริ่มมี ฉะนั้นทีมงานของอาจารย์เนี่ยเข้ามาที่นี่มันจะไม่มีการกระแนะกระแหนอิจฉาตาร้อนกัน คนนี้สนิทกับอาจารย์เป็นคนโปรดอาจารย์ไอ้พวกนี้จะไม่มี
เป็นเขามีที่พึ่งแล้วเนาะเขามีที่พึ่งทางใจ
เขา ปัญหาทุกอย่างจะจบที่นิพพานจะจบที่ความว่างเหมือนกันในเนื้อเพลงอ่ะ เดี๋ยวดูเนื้อเพลงนะคะเนื้อเพลงพาตัวใจกลับบ้าน
อาจารย์พูดแล้วหนูเข้าใจ
มันมีประโยคนึงอ่ะปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะจบที่นิพพาน หนูไปอ่านซิอ่านเนื้อเพลงมันในเนื้อเพลงเขาว่ายังไงติดอยู่ตรงกำแพงอ่ะลูกลองไปอ่านซิที่มันมีความว่างอ่ะที่ปัญหาเนี่ยจบที่นิพพานอ่ะเปิดประตูแล้วมันอยู่ข้างนอกลูก
นี่ก็เป็นนักร้องนักดนตรีเหมือนกันให้อบรมทุกอย่าง ไม่งั้น
<laughs> ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
หนูก็จะกลับพาเขามานี่แหละเวลาปิดเทอม
ใช่ น่ารัก
ใช้ง่ายลูกง่ายพวกนี้
นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ คือมันต้องมีคนทำอ่ะ มันก็ต้องยังไงก็ต้องมีใครทำสักคนน่ะไม่อย่างนั้น คนที่เหลือจะเอาโอกาสมาจากไหน เนี่ยเมื่อคืนนี้ที่เพิ่งส่งออกไปเนี่ย พอเราไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรก็เที่ยวหาไปเรื่อยโอ้นี่ดีอันนี้ดี นี่ไงนี่ไง
นิพพานนี่หมายถึงที่พึ่งอันประเสริฐนะ ใช่ไหมที่พึ่งที่ว่าให้จิตใจเรา ทำไมเราตอนนี้จิตใจเรามันวุ่นวายต้องการที่พึ่งเราต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่ง
นิพพานน่ะก็คือที่พึ่งอันประเสริฐ
ที่พึ่งประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาอะไรอะไรก็ว่าเข้าไปเนาะ
ใช่
อาจารย์พูดน่ะหนูเข้าใจ
ใช่ไหมมีไหมประโยคนึงอ่ะที่บอกว่าจะต้องจบมาจบที่ความว่างปัญหาทุกอย่าง ใช่ไหม เขามีเนื้อละ
เข้าสู่นิพพานอย่างสมบูรณ์ความว่างเท่านั้นที่ทำให้ฉันคลี่คลาย
ใช่ไหมความว่างเท่านั้นแล้วอะไรนะ
ที่ทำให้ฉันคลี่คลาย
หนูเจอไหมประโยคนั้น
หนูเจอแต่อะไร
นี่ไงน้อย
อันเนี้ย
นี่ความว่างเท่านั้นที่ทำให้ฉันคลี่คลาย
เนี่ย เนี่ยไปถ่าย มา เก็บไว้ดู
ความว่างเท่านั้นที่จะคลี่คลายใช่ไหมปัญหาทุกอย่างใช่
ไม่สนมาสอนเฝ้ามอง
ใช่ ตรงนี้แหละคือธรรมตัวนั้นนั่นเป็นตัวเพ่งของฐานที่สี่คือความว่าง แล้วก็เป็นธรรมตัวเดียวที่จะยุติปัญหาทุกอย่างฉะนั้นคำว่ายุติธรรมเนี่ยจะต้องทำตัวนั้นคือความว่างธรรมตัวนั้นคือนิพพาน ฉะนั้นปัญหาทุกอย่างจะต้องมายุติที่ธรรมตัวนี้คือความว่าง
ในความ ว่างนั้นมันประกอบด้วยหลายกี่อย่าง อย่างนั้นมันจะต้องสมบูรณ์แบบที่สุดถึงจะความว่างประกอบกัน
ว่างคือว่างในตัวว่างตัวนั้นน่ะทุกคนต้องเข้าไปดูตัวเอง
เออ แล้วตัวเองทำให้มันหนักแน่นให้มันอะไรแล้วก็จะเกิดความว่างใช่ไหม
แล้ วมันจะ มันในสภาวะนั้นน่ะมันจะสมบูรณ์อยู่ในตัว
ให้มันสมบูรณ์ ใช่
ฉะนั้นตรงนี้ส่วนที่ อาจารย์ก็จะพาปฏิบัติไงแล้วอาจารย์ก็จะให้ปัญญาหัวหอกพวกนี้ไปในขณะที่เราทำ
ใช่
ในขณะที่เราอยู่กับความว่างอยู่กับวิมุตติสุขแล้วก็ฟังตรงนั้นด้วยอ่ะคือปัญญาหัวหอกเพราะที่จริงเนี่ยเขาเห็นกันทั้งนั้นไง ใครที่นั่งสมาธิเนี่ยมันเห็นทั้งนั้นแหละมันสงบทั้งนั้นแหละ
แต่มันอยู่ไม่ได้ แต่มันอยู่ไม่ได้นะอาจารย์
แต่ไม่มีปัญญาหัวหอกไม่มีปัญญาหัวหอกรู้ว่านั่นคือนิพพาน เพราะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ปัญญาหัวหอกนี้ ก็บอกมันสงบก็สงบไงสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้สภาวะนั้นแหละคือนิพพานแล้วแต่คนไม่รู้
แต่การรักษาความสงบนั้นให้อยู่ได้นานที่สุดเนี่ยค่ะอาจารย์
คือถ้าคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆ
สติ
ความสงบอันนี้ซึ่งตอนแรกก็อาจจะแค่ไม่กี่วินาทีมันก็จะค่อยๆเนี่ย ยืดออกไปยาวออกไปเพราะมันเป็นเรื่องไหลเรื่อย ใช่ไหมมันยังไงมันจะต้อง ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ใช่ 3 in 1 ที่จะต้อง ที่ปุ๊บปั๊บจะต้องให้มันเนี่ยอยู่ยืดไปเนี่ยเราทำมาแค่7วันแล้วจะให้มันอยู่ยืดกับเราไปทั้งชาติมันก็เวอร์ไปหน่อย
อุ้ยอาจารย์
เพราะแต่ละคนมันก็ต้
นี่อาจารย์
องสร้างมากันเป็นอเนกชาติกว่าจะมาได้ชาตินี้ก็ต้องมาทำต่อ
เดี๋ยวนะ
ฉะนั้นเราต้องสร้างธรรมวินัยเราจะต้องฝึกทุกวันเหมือนกับขี่รถน่ะขับรถน่ะถ้าคุณเนี่ยเรียนขับรถชั่วโมงแรกคุณคิดว่าคุณจะขึ้นทางด่วนที่มันขับเร็วมันก็ไม่ได้ ใช่ไหม
ตอนนั้นรู้แต่ความกลัวเลยนะไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงเลย
มันจะต้องฝึกไปเรื่อยๆฝึกเช้าฝึกเย็นทำบ่อยๆทำทุกวัน ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็นสภาวะที่มันเป็นปกติของเรา ใช่ไหม เนี่ยโดยที่ พอเราทำเนี่ยนะอยู่ในอะไรในระบบก็คือ structured meditation น่ะคือนั่งแบบจริงจัง ถ้าเราทำอย่างนั้นนะวันละนะ15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรอ่ะทำอย่างนี้ไปนะแล้วพอออกจากสมาธิเราก็ทำแบบมีคณิกะสมาธิคือทำแบบรู้ตัว รู้ตัวรู้ตัวเนี่ยเป็นช่วงๆไปช่วงไหนที่เราต้องทำงานก็ปล่อยไปไม่เป็นไร ก็ปล่อยไปแต่พอช่วงไหนที่เรานะที่เรามันว่างหน่อยอ่ะอย่างเช่นช่วงเข้าห้องน้ำอ่ะ อยู่กับตัวเอง หรือช่วงที่เราขึ้นกระได หรือช่วงที่เราขึ้นลิฟต์เราจะขโมยช่วงเวลานั้น แต่ส่วนมากมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ว่าโอเคตอนเช้าฉันเริ่มที่จะรู้สึกตัว แล้วก็หลังจากนั้นไปทำอะไรต่ออะไรแล้วอีกช่วงอีก8 ถึง 9 ชั่วโมงต่อมาถึงว่าเฮ้ย ลืมเลย ลืมเพราะยิ่งคนต้องทำงานนะ ลืมเลยในช่วง8-9 ชั่วโมงนะ อันนี้คือคนเมือง คือคนเมืองแต่ถ้าเราเนี่ยนะฝึกมาเรื่อยๆหาฉะนั้นเราจะต้องทำโน้ตให้กับตัวเองอะ ทำโน้ตให้กับตัวเองเนี่ยว่า ช่วงไหนที่เราจะพยายามทิ้งให้หมด แล้วก็มาอยู่กับลมหายใจนะแค่3วิ5วิก็ยังดี ฉะนั้นที่จริงนะมันมีแอปนะคุณวิสารเนี่ยลงทุนตั้งครึ่งล้านนะทำแอปที่มันปิ้งพอปิ้งแล้วเนี่ยหายใจลึกๆทีนึง เดี๋ยวไปไม่อีกทุกชั่วโมงมั้งรู้สึกจะเป็นทุกชั่วโมงเราตั้งได้ตั้งค่าได้เป็นทุกชั่วโมงเนี่ยพอมัน ดิ้งทีหนึ่ง อย่างนั้นก็ยังดีนะคือเราขโมยได้ขโมยเนี่ยช่วงสั้นๆจากช่วงสั้นๆอย่างนี้นะถ้าเราทำไปเราต้องให้เวลากับตัวเองนะ1 ปี3 ปี5 ปี10 ปี
นะ
คือถ้าเป็นเด็กๆอย่างนี้เขามีเวลาที่จะแล้วยิ่งถ้าเขาเริ่มเร็ว อาจารย์ก็เริ่มอย่างนี้เนี่ย15 16ก็เริ่มตั้งคำถามละ
ต้องแต่งต้องแต่งอย่างเงี้ยนะ
เริ่มตั้งคำถาม19เราเข้าธรรมศาสตร์ มาเจอ14ตุลามันก็ยิ่งนั่นใหญ่ ฉะนั้นเราก็เริ่มต้นตั้งแต่วัยเนี่ยอ๋อ เราถึงมีเวลาไงที่ จะให้กับตัวเองตอนนี้67เราก็สอนได้
67
ฉะนั้นถ้าน้องเขาเนี่ย เอาจริงเอาจังเนี่ยไปอย่างนี้เรื่อยๆเขาก็มีสิทธิ์ แต่คนแก่มันเยอะกว่า
<laughs> นี่เมื่อก่อนเขาอยู่สถาบันแม่ชีไทยนะ
<laughs> คนแก่เนี่ยเยอะใช่
แล้วเขาให้นั่งฝึกสมาธิแบบจมดิ่งอ่ะนี่ลอยเลยนะ นิ่ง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 แบบไม่รู้อะไรเลยแล้วติดสมาธิไม่ได้ความสงบนี่โมโหหงุดหงิดแป๊ดแป๊ดแป๊ด เนี่ยหนูต้องเอาเขาออกมาจากโน่นเลยนะ
ใช่ใช่คือถ้าไปติดสมาธิติดความสงบโดยไม่มีปัญญาเนี่ย จะไปเข้ากับหมู่กลุ่มใหญ่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่ได้ความสงบเขาโมโห
มันจะหงุดหงิด มันจะหงุดหงิดฉะนั้นจะอยากจะปลีกวิเวกอย่างเดียวซึ่งมันก็ไม่ใช่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ชีวิตจริง
เมื่อก่อนนะ เขาเพ่งพลังจิตได้อาจารย์ลอยเลยนะ
เพราะชีวิตจริงเนี่ยเราต้องทำงานเราต้องหาเงิน ใช่ไหมเราต้องอะไรต่ออะไรฉะนั้นมันจึงต้องมีปัญญาไง โดยเฉพาะพระเจ้าของเราเป็นพระปัญญาธิกะพุทธเจ้า ฉะนั้นเราต้องมีปัญญา ที่จะทำมาเดี๋ยวอาจารย์นำทำแล้วกัน มานำปฏิบัติ
นายนำ แหมเมื่อก่อนนี้อายุน้อยๆนี่
เดี๋ยวพวกเราไปเอาแล้วเรามานั่งกับพื้นก็ได้ ไหนไปไหนพี่อัน
อยู่ตรงเนี้ย ในเรื่องก็ทำ
มาทำด้วยกันไง